สวัสดีครับวันนี้เรา ทีวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกัน เนี่ย ซึ่ง skin อันนี้ก็ เป็น skin ใหม่ล่าสุด แล้วแบบ ประเทศ
นี่ skin ไหนอะ
เพิ่มเราใช้ skin นี้ตลอดกาลมั้ง
skin ไหนอะ ทำเองเหรอ
ไม่ ถ้าเองคงคงจะไม่สวยขนาดนี้หรอก ไม่ก็อาจจะเปลี่ยน skin อีกครั้งหนึ่งเผื่อมิกกี้จะ สร้างมาให้ ถ้าใครอยากให้ใช้ skin นี้ก็คอมเมนต์ได้ แต่ไม่รู้ว่าเพอร์เฟกต์จะมาเล่นด้วยหรือเปล่า แค่นี้นะ เอาชีวิต survival ธรรมดา อืม อืม ก็คือจะเล่นไหมเนี่ย
ไม่
กะแล้ว
แต่ว่าเราเสียงให้
ผมไม่เคยจะเล่นกับเพิ่มเลยหลาย part แล้ว
เหรอ
เออ
เหรอ เหรอ
หลาย part แล้วเนี่ยที่เพื่อนนี่เล่นกันหนำโฮมเซล
ไม่บ้างเลยอ่ะ บ้างไม่เคย เล่นแต่ไม้ครับ
อืม
ไม่เล่น ไม่เล่น
ไม่ได้เลยโง่ลูกโง่เลย ยำยำยำ พุทธาน อย่าทรายโอเคทรายไม่ร่วง ลดเสียง ถ้าเพื่อจะดูคือลดเสียง แต่ไม่ลด เดี๋ยวอาจจะเสียงดังหน่อย ว่าเพอไม่ลด
เคยลดไปแล้วเราไปตั้งหลายขีดแล้วไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ
ไม่ถึงครึ่ง
ใช่
ไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงครึ่ง โอเค เออแต่ไม้ ไหนไป
เพื่อเสียงเพื่อเพิ่มเสียง
เก็บของ จะมาสร้างชั้นสอง อืม อืม ถ้าพอเปลี่ยนใจคุณอาจจะไม่เล่นด้วยนะครับผม พอเปลี่ยนใจได้ให้มันเพิ่มเสียง สร้างชั้นสอง หนึ่งสองสาม
ไหมล่ะ เดี๋ยวเราลองปรับเป็นโลกดีไหมคะโลกนี้ใช่ไหม แล้วก็สุ่มเจ้านี่ แบบนี้นะคะแล้วก็ลองกินแมลงวันดูสิ แมลงวันเนี่ยนะ กินนะ โอ้นี่มัน ใจเออ
หนึ่งสองสาม
ให้เรากินข้าวอยู่นะคะแล้วขออภัยด้วย นี่คืออะไรอะขนนกเหรอ ขนนกนะ เออฉันจะเอามาปาที่หน้าทำสปาแบบนี้โอ้ย ก็ยังสวยเป็นที่ฟังแล้วก็เป็นที่แล้วกัน
ชั้นสองค่ะเป็นห้องเก็บของ
โอ้มีการนวดสปา
อืม
เออนวด นวดนวดนวดสบายจัง โอเคค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูในฝั่งของนกบ้างดีกว่า สวัสดีนกน้อยอู้เมล็ดพันธุ์ฉันดีกว่า
โอเค
เป็นไข่เล็กหรือไข่ใหญ่นะคะโอ้ยไข่เล็กหรือไข่ใหญ่ไข่เล็กแล้วกันนะ เป็นไข่เล็ก แครอทฟ้าหรือแครอทไหน แครอทข้างล่างแล้วกันเนาะ อุ้ย แครอทเป็นเลยนะคะเป็นช้างโอเคแล้วกันนะ
สร้าง อ้าย
อ้าว สวัสดี ข้าวหรือว่าเรานั่งเรือนั่งเรือดีกว่าค่ะ โอ้ฉันเห็นเรือเต็มไปหมดเลยอะที่สุดอุ้ย
โอเค
อุ้ยอุ้ยฉันดูดน้ำเข้าไป โอ้ เอาละค่ะเห็นไหม
โอเค
เดี๋ยวเราลองลองกินดูนะคะ อืม เป็นไข่ใหญ่ว่าง
อืม
อุ้ย อุ้ย อะไร ปีศาจเป็นเอ่อนางฟ้านางฟ้าดีกว่า
อืม
ไข่ดีกว่าเนาะ
โอเค
โอ้
ทราย
เป็นยังไงเนี่ยเราลองจับดูก่อนนะคะว่าถ้าเราช้างเหยียบเนี่ย
นี่เป็น sandstone
ขนาดไหน อุ้ย เป็นไม่ใช่นางฟ้าแล้วใช่ไหมลองเป็นผู้หญิงบ้าง
โอเค
อันนี้เป็นฟาร์มนะคะ
เพอแต่ part หน้าเพอจะต้องมาเล่นกับเพิ่มเข้าใจ นี่ ว่ามาเข้าใจ
เปิดร้านจริงเนี่ย มาสั่งกันได้นะจ๊ะ ฉันเปลี่ยนมัน
เก้านาทีแล้ว
น่ารักมากๆเลยค่ะจะบอกว่าจะเป็นพิเศษนะคะที่ถ้าสมมติว่าเราเลือกแปลกๆเนี่ยเป็นกี่อันเนี่ยจะมีแสงด้วยนะเดี๋ยวเราลองฟังที่ตัวพี่ช้างเนี่ยใช่ไหมคะว่า มีอะไรซ่อนอยู่ค่ะ เอาล่ะตอนนี้เป็นนางฟ้า นกใช่ไหมเราก็ลงตัว ถ้าเราอุ้ยถ้าเราโดนเหยียบเนี่ยเราจะเป็นไง เป็นแบบนี้เองค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะขาดหลายหลายอันเลยนะเราลองรดน้ำต้นไม้ดูก่อนนะคะ เป็นดอกไม้ใช่ไหม แล้วก็ โอ้ย
โอเคแล้วก็จบ
มาครบเลยอ่ะ
โอ๊ย
ถือว่ากล่องเรา
กระตุก
กล่องเราดีกว่า
ใส่ย่อทำไมวะเนี่ย
ดีแล้ว ป๊อปคอร์นก็โหดนี่ ป๊อปคอร์นดีกว่านะ
โอเค
อุ้ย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  โอ้กันแบบเลยแค่กระโดดอ่ะ
โอเค skin ใช่ไหม part นี้ผมจะลาไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
สมอง ห่วงนี้
บายบาย